นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งแจ้งความดำเนินคดีในฐานความผิดดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีจัดแถลงข่าวพาดพิงการทำงานของตำรวจในคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโม นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าวันนี้มาพบกับพนักงานสอบสวนจากกรณีที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งแจ้งความตนเองจำนวนสองคดีในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยยังไม่ทราบว่าแจ้งความตนจากเหตุไหนแต่มั่นใจว่าไม่ได้มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดวันนี้พนักงานสอบสวนคงแจ้งข้อกล่าวหาตนไม่ได้ทำได้แค่แจ้งข้อเท็จจริงให้ทราบแล้วให้กลับบ้านซึ่งตนจะไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สน.ประชาชื่นต่อเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาอีกหนึ่งคดีจากกรณีที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งมีคำสั่งให้สอบเพิ่มมากกว่าสิบประเด็นนั้นตนรู้มาว่าตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามหาเรือสำรองมาใช้แทนเนื่องจากไม่กล้าให้ตรวจเรือดำจริงเพราะกลัวจะเจอคราบเลือดและฝากถึงผู้ประกอบการด้านเรือว่าอย่าให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดด้วยซึ่งตำรวจทำอะไรตนรู้หมดมีสายรายงานตลอดหากบริสุทธิ์ใจจริงควรนำเรือลำจริงมาให้พิสูจน์หลักฐานตรวจและคืนนี้ตนจะไลฟ์สดเปิดเรื่องช่องลับบนเรือด้วยซึ่งมีข้อเท็จจริงว่าเจ้าของอู่เรือเคยสาธิตเองว่าเรือลำนี้มีช่องลับอยู่ซึ่งเชื่อว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งสั่งสอบเพิ่มเพราะตนยื่นไปว่าให้ตรวจหาคราบเลือดบนเรือที่อยู่ด้านขวาซึ่งมีช่องลับอยู่ส่วนการดำเนินคดีกับนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมยืนยันว่าจะเดินหน้าฟ้องจริงและไม่ใช่การฟ้องแก้เกี้ยวเพราะคุณแม่ทำให้ตนเสียหายมากที่มากล่าวหาว่าตนหลอกลวงซึ่งยืนยันว่าไม่เคยหลอกและตนก็ไม่เคยบอกกับคุณแม่ว่าตนเองเป็นทนายความนอกจากนี้นายอัจฉริยะยังเปิดประเด็นใหม่ด้วยว่าเร็วๆนี้อาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์โดยตนกำลังพิสูจน์อยู่คือพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกันระหว่างแม่กับแตงโมว่าเป็นแม่ลูกกันจริงหรือไม่ส่วนมูลเหตุอะไรที่ทำให้สงสัยว่าแตงโมคุณแม่พนิดาไม่ใช่แม่ลูกกันนั้นนายอัจฉริยะตอบเพียงสั้นๆว่าสงสัยกรณีไม่มีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักโดยขอให้รอดูเพราะตนเองกำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อพิสูจน์เรื่องดังกล่าวและไม่กลัวหน้าแตกเพราะตนเองแค่ตั้งข้อสงสัยถ้าหากจริงเรื่องก็จบ